แกล้งเขาอ่ะ ทำไมนิสัยไม่ดีอ่ะ เนี่ยเขาแกล้งเราแล้วเขาก็เดินหนีไปอะ เออ วัด
ไม่ สู้
เราจะมาให้อาหารบาสกันค่ะ <laughs> ว่า บาสมันแกะเปลือกก่อนนะ อีเอ้ย กินดีๆ ใครให้กินทั้งเปลือกกับบาส คายออกมา ใช่แอบถ่าย บาสไม่เอาไม่กินเปลือกบาส บาสมันกินเปลือกไม่ได้ บาส แต่กินไม่บาส ไม่เอาไม่กิน อ่ะอ่ะรอรอทีนึงไปละ อี พบเด็กทรงหนึ่งอัตราค่ะ โดนดุเลย
อันนี้ก่อนก่อน ใช่ฉันไม่เชื่อ เรารู้จักกันมาเกือบสามสิบปี
ไปถอนขนเขาอีก ดู ดูทำ
ส่วนชิบหาย
มานี่บาสบาสมานี่ เดี๋ยวโดนดุบาสมานี่เร็ว บาสมานี่เร็ว เดี๋ยวโดนดุนะบาส ไปคะ หมดแรงเหรอ แล้วนอนอย่างนี้เลยเหรอ